ลุงจ๊อบ ลุงจ๊อบจะพามาเที่ยวน้ำตก เจ็บคอมาละอุ้ย
ระยะทางอีกเท่าไหร่ครับระยะทางจับครับ
1 กิโลเอง
1,000 เมตรครับหรือว่า1 กิโลเมตร
1,000 เมตร1 กิโลนะครับโอ้โห ไหวไหมครับนี่ไหวไหม
ถ้าวิ่งสนามนี่ก็
ดูภาพแล้วน่าจะสวยนะครับ
2 รอบครึ่ง
<laughs> ไปเส้นไหนเส้นนี้ใช่ไหมพี่
ไป
ไปลุย นำทางเลยครับ
ผมไม่เกียบพี่ก่อนเลย ผมไม่เกียบพี่ก่อนเลยเอาอ่ะ
จะไม่เอาน้ำตกนะครับน้ำตกเจ็ดชั้นนะครับ
คือ เส้นทางนี้มันจะเลยมาจากที่เราชมวิวจุดชมวิวมาเมื่อกี้นิดเดียวเนาะแล้วก็เลี้ยวขวามือมาเนาะเจอตรงสามแยก ขี่เข้ามาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกนะครับอยู่ขวามือ
ใช่ ไม่ไกลไม่ไกล มาได้สบายครับ รถยนต์รถเก๋ง
รถยนต์รถเก๋งมาได้ทุกประเภทนะครับแต่ว่าต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้ามานะครับ
ครับมาได้
โอ้ธรรมชาติสุดๆครับ
ภาพสวย เย็นครับ
อันนี้
ไปแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งทางใช่ไหมครับ
ประมาณครึ่ง
ครึ่งแล้วใช่ไหมครับ คือถ้าผมว่าถ้ามาคนเดียวนี่ผมว่าไม่แนะนำเนาะมาเป็นกันเป็นกลุ่มดีกว่าเนาะ
ไม่แนะนำ
ปลอดภัยกว่า
เกี่ยวครับวังเวงที่หวุมหวามครับ
มากันหลายๆคนนะ เดินป่าคนเดียวนี่ถ้าเป็นอะไรไปนี่ไม่มีเพื่อนนะ
มากับแฟนก็มาได้ครับโรแมนติกครับ
ครับ
กับแฟนก็มาได้นะ
ลุงจ้าบอกว่าถ้ามากับแฟนก็จะโรแมนติกไปอีกแบบนะครับ
กันอู้กันไป
นี้ก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับของวันนี้นะ
ดูให้เพื่อนๆดูความเงียบนะครับ
เที่ยวแม่ออนตรงนี้ มีน้อยนะครับ
คือมัน ผมว่าน่าจะมีคนมาทำคลิป น้ำตกนี้น้อยมากเลยนะครับ
ตั้งนี้เนอะไปที่สำนัก
โอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยลุงจ๊าบ
นะโอ้ใหญ่
ดูต้นตะเคียนนะครับ
ครับ
คือมันค่อนข้างที่จะเดินเข้ามาในป่านะครับดูต้นตะเคียนต้นนี้เบ้อเร่อเลยนะครับ ไปครับเราไปต่อครับ ไปตามเสียงน้ำเนี่ยครับ
เป็นไม้เดียวกันลองจับเนาะ
ช่วงที่กำลังจะถึงน้ำตกแล้วใกล้ถึงแล้วใช่ไหมหมีน้อย
ครับผม
ก็จะเจอต้นตะเคียนเยอะเลยนะครับดูแต่ละต้นนะครับ โอ้โห
ต้นตะเคียนเนาะ
ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ
บริเวณจุดนี้ก็ ต้นตะเคียน
เอ๊ะตรงนี้ น่าจะเป็นซุ้มไว้สำหรับ ให้นักท่องเที่ยวพักผ่อนหรือเปล่า
มันจะอยู่ด้านบนนั่นแหละด้านบนของน้ำตก
ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ
เดินมา แต่
ชึบ
เดินไปเรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวถึงด้านนี้นี่คือ
นี่คือที่พวกผมมานี่คือชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าน้ำตกตรงนี้น้อยคนที่จะรู้จักนะครับแต่ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ สรุปคือตรงนี้ไม่ใช่ที่สำหรับนักท่องเที่ยวก็คือแม่ชีมาปฏิบัติธรรม
เออไม่ชีเข้ามายึด
เอา อ๋อ
ไม่ชีเข้ามายึด
เขาไว้มานั่งกรรมฐานใช่ไหมพี่ปฏิบัติธรรมตัวนี้อ๋อ
ใช่ใช่ก็ยังมีของอยู่นะเนี่ยมีเห็นไหม ไม่กงไม่กวาดยังมีของอะไรอยู่ของเขาอยู่โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อ๋อ แล้วเราจะลงไปเยี่ยมน้ำตกเราต้องเดินลงไปตรงนี้ใช่ไหมพี่
เขาวก่อนพี่มาก็ไม่ได้ลงนะมาถึงตรงเนี้ย
อ๋อมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันลงไปเป็นชั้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 น
อ๋อมันลงเป็นชั้นแบบนี้
เราก็หาทางลงเอง
เราเดินลงมาสักหน่อยกันนะเนาะ
ลองก็ดีลองดู เห็นไหมพี่ก็น่าจะเห็นไห้มเนี่ย
โอ ผมว่านี่
มันไม่เหมาะ
พี่ถ้าแบบเนี้ยผมว่าเขาน่าจะนั่งสมาธินะถ้าเทปูนแบบเนี้ย
ใช่ มานอนเลยท่านมานอนเลยที่ตรงต้นตะเคียนนู้นเขาก่อนมากับคอมอ่ะตรงเนี้ยเขาเอาเนี่ยเห็นไหมเอามาเทอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เขามาเทเนี่ย เนี่ยเทเยอะเลยนะเนี่ย
เป็นนั่งเป็นจุดเป็นจุดเลยแบบเนี้ยเนาะอ๋อ
เป็นจุดเป็นจุดใช่เอาประเดี๋ยวนี้เราอยู่กันประมาณกันวันนี้ประมาณชั้นหกอ่ะ
คือมันไม่มีทางลงเราต้องเลาะเอาเนาะ
ใช่
เราต้องเลาะเอาไปเรื่อยๆ นะครับจากที่เรา นู่นนะครับเมื่อกี้ที่เราอยู่ด้านบนสุดแล้วเราก็จะเดินเลาะนะครับเพราะว่าเขายังไม่พัฒนาเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวแบบจริงจังนะครับผมดูแล้วนะแต่ว่าถามว่าถ้าพัฒนาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์กับธรรมชาติที่ผมเห็นนะครับสองฝั่งนี้ ที่เราเดินมานี่ธรรมชาติค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาลงไปข้างล่างอีกนะครับ ดูเพื่อนๆดู พอลงมาอีกเพื่อนๆดูเสียงน้ำนะครับให้ได้ยินเสียงไหม ดูเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับว่ามัน โอ้โหขนาดน้ำไม่เยอะนะครับถ้าเกิดผมว่าน้ำเยอะนี่สวยนะ โดยส่วนตัวผมว่าสวยแล้วก็ตอนนี้ผมถ่ายทำก็ประมาณบ่าย 2นะครับอากาศก็ค่อนข้างเย็นเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศ เพราะว่าผมทริปวันนี้คือ สันกำแพง-แม่ออนผมจะมาปิดคลิปกันที่ตรงน้ำตกนี้นะครับ
นี่ผมจะว่านี่มาเนี่ยน่าจะมาชั้นห้าชั้นหกน่ะ ชั้นเจ็ด เด็กเนี่ย ชั้นแรกเลย โมตุ
ค่อนข้างที่จะต้องเดินระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เขาอยู่ล่างไง ดูมันอยู่สะพานดูไปไหน มันละลงพุ่นก็ได้เลย ที่เขาแยกเดินออกไปอ่ะ น้ำลงลุ่มบน อันนี้ก็ต้นตะเคียนเลยเนี่ย
นี่ครับ
เอามาต้มเต็มอ่ะ
เราจะลงกันไปจนถึง มุมด้านล่างนะครับ แสดงว่ามันน้ำเยอะได้เยอะกว่านี้เนาะพี่เนาะพูดถึงเนาะ
พวกเขาก่อนแห้งเขาก่อนไม่มีเลยตอนที่มาเมื่อก่อนอ่ะสนิทเลย
อ๋อ แสดงว่าต่อไปมันจะต้องเยอะกว่านี้นะผมว่านะ
น่าจะเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพคลิปน้ำตกนะครับผม ครับ ไอทริปไอเที่ยวแม่ออนสันกำแพงนี้ ถ้าใครชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับลุงจ๊าบบ๊ายบายกล้องนะครับ หมีน้อยครับ จบคลิปด้วยกันครับ พี่ยาครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม